ดีค่ะทุกคนป้านุชมาแล้วค่ะ 2-3 วันนี้ไปเปิดเจอคลิปหนึ่ง อยากกินน้ำ RC ขวดแก้ว หาไม่เจอหาทั้งหมู่บ้านหาไม่เจอขับรถแบบเป็นสิบสิบล้านหาไม่เจอทนไม่ไหวอ่ะ ขวดแก้วไม่มีขวดพลาสติกก็ได้ นี่เลยค่ะ ความที่อยากกินน้ำ RC มาก นี่ก็ก้อนใหญ่เกิน เขาบอกว่ากิน RC นะ ให้ใส่เกลือลงไป <laughs> จริงเปล่า นี่ ไม่ได้ค่าโฆษณานะงานเนี้ยอยากกินล้วนๆป้าอยากกินเฉยๆนี่แหละ มันหาซื้อยากจริงๆนะ ไปซื้อกันที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ แล้วคือมันน่ากินอ่ะพัมป้าก็อยากกิน นี่ <laughs> แล้วเขาบอกว่าให้ใส่เกลือเกลือไปไหนเกลือเกลือ อ้าวอ้าวเกลือเกลือ โอ้ตายตายเกลือ โอ้ยชีวิตนี้ แป๊บหนึ่ง เกลือมาแล้ว <laughs> นี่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 เกลือเกลือ เฮ้ย ใส่เกลือเขาบอกว่ากินน้ำ RC ต้องใส่เกลือหน่อยหนึ่ง นี่ ใส่เข้าไป หาขวดแก้วไม่เจอเจอขวดพลาสติกก็เอาขวดพลาสติกก็ได้ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แบบ ไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอใครรู้ช่วยบอกทีมันขายที่ไหนป้าขับรถวนเท่าไหร่ก็ไม่มี เลยต้องไปหาเนี่ย search ในเน็ต โอ้ยรสชาติแบบ ไม่ได้กินนานมากอะ ชื่นใจ <laughs> ได้กินแล้วค่ะ เขาไม่กินกันแล้วหรอหรือว่ายังไง ใครก็ได้ตอบที มันหายากหาเย็นขับรถเป็นจังหวัดจังหวัดยังไม่ได้กินเลยสุดท้ายต้องไปซื้อในห้างใหญ่อ่ะ คือใจอยากกินขวดแก้วไง ขวดแก้วมันได้ฟิลกว่าแล้วก็ใส่เกลือ ชื่นใจ <laughs> เปล่านะไม่ได้ทำอะไร <laughs> ได้กินแล้วค่ะทุกคน ชื่นใจมาก สมัยก่อนกินร้านชำอ่ะมันต้องใส่เกลือไงเขาใส่ถุงหิ้วอ่ะใส่เกลือ แต่ก่อนที่บ้านก็ขายของชำนะ เขาก็มาส่งที่บ้านนะ เลิกขายไป10 กว่าปีแล้ว ชื่นใจมากค่ะทุกคน RC มีขายที่ไหนบอกป้าด้วยเด้อ วันนี้คือแบบหลายวันแล้วอยากกินขับรถตะเวนหาแถวรอบบ้านไม่มีเลย สุดท้ายต้องไปห้างดังห้างใหญ่อ่ะมีห้างขายส่งอ่ะมี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ